พี่รู้สึกว่าแอฟเป็นผู้หญิงที่มีสิ่งที่เรียกว่า
อะไรอะ
resilient คือเป็นคนล้มแล้วลุกเร็วอะณวันนี้ก้อนความรักของแอฟณปัจจุบันเนี่ยใช้อีโมจิอะไรอยู่
ก็น่าจะเป็นคนเดียวที่แบบยอมให้แกล้งแต่โดยดีเอาจริงๆก็ไม่ได้มั่นใจว่ามันจะรอดไหมสุดท้ายในเมื่อถ้าแอฟ happy คุณแม่แอฟ happy ลูกแอฟ happy แอฟก็จะไปต่อ
มันมี feedback ด้านลบกลับมาบ้างไหมแอฟ
อ๋อช่วงแรกๆมีอยู่แล้วค่ะ
แอฟจะยังเป็นคนที่ไม่สูญเสียคุณค่าในตัวเอง
เพราะแอฟรู้สึกว่าไม่มีใครจะมาเปลี่ยนแปลง ทำให้บวกหรือทำให้ลบได้นอกจากตัวเรา
หรือเราไม่ได้มองมัน
ชีวิตนี้ก็ทำไม่ได้แล้วให้ย้อนกลับไปแอฟก็ทำไม่ได้แล้ว
แล้วในชีวิตจริงเป็นคนปฏิเสธคนไหม
มีปัญหาเหมือนกันค่ะ
ณวันนั้นแอฟผ่านจุดตรงเนี้ยเหล่านี้มาได้ยังไงความดราม่าทั้งหลาย ความทุกข์ครั้งแรกในชีวิตมันคือ Switch Podcast.